สวัสดีครับร้าน Fixcare Hatyai นะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนกระจกเลนส์กล้องหลังของ iPhone 11 นะครับ ลูกค้าทำแตกมานะครับ เราจะทำแบบไม่แกะเครื่อง โดยนำโทรศัพท์นะไปไว้บนแท่นวางและใช้กล้องขยายนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ เราก็ใช้ปากกากดกระจกนะครับ เพื่อทำให้เกิดรอยร้าวมากขึ้นนะครับ จะได้แกะง่ายๆและขั้นตอนนี้คือขั้นตอนสำคัญนะครับ ต้องคอยเก็บกระจกให้ดีๆนะครับ หลังจากเราเก็บกระจกเสร็จแล้วนะครับ ก็ถึงขั้นตอนที่เก็บกาวนะครับ เก็บกาวเก่าออกให้หมด เพื่อจะได้วางกระจกอันใหม่นะครับ หลังจากเก็บกาวเสร็จก็ เช็คความเรียบร้อยดูนะครับ ว่าสะอาดดีหรือยัง หลังจากนั้นก็วางกระจกครับ เป็นอันที่เสร็จเรียบร้อย สวยเหมือนเดิมนะครับ ถ่ายรูปชัดแจ๋วเหมือนเดิมนะครับทำแบบไม่แกะเครื่องนะครับ ติดต่องานซ่อมติดต่อได้เลยครับ ขอบคุณครับ